20 ตัวละครชายผิวแทนที่ได้รับการโหวตมากที่สุด หลังจากที่เราได้มีการทำคลิปสาวผิวแทนกันไปแล้ว วันนี้เรามาดูหนุ่มผิวแทนคมเข้มกันบ้าง จากการจัดลำดับของเว็บไซต์ ranking.net ที่มีผู้เข้าร่วมลงคะแนนกว่า 1,842 โหวตจะมีคนที่คุณชอบหรือไม่ อย่ารอช้ากดไลค์กดแชร์และไปชมพร้อมๆกันเลย อันดับ 20 ดารุยจากเรื่องนารูโตะตำนานวายุสลาตัน 52.1 คะแนน อันดับ 19 คุโรคาวะอิสนะจากเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ 52.1 คะแนน อันดับ 18 จามินไวเปอร์จาก Twisted Wonderland 52.3 คะแนน อันดับ 17 ลาโอจากเรื่องลิทมัดดาวเหนือ 54 คะแนน อันดับ 16 ไฮสกิเรียวเฮจากเรื่องนักเตะแข้งสายฟ้าภาคอเลส 56.3 คะแนน อันดับ 15 อรชุนจากเรื่อง Fate Grand Order 58.1 คะแนน อันดับ 14 ทิกกี้มิวส์จากเรื่องดีเกแมน 59.5 คะแนน อันดับ 13 เดออนจากเรื่องโปเกมอน 63.4 คะแนน อันดับ 12 บัตโทโลมิวโรเบิร์ตจากเรื่อง Fate Grand Order 63.7 คะแนน อันดับ 11 โคอิโตะโคโตโนชินจากเรื่องโกลเด้นคามุย 70.4 คะแนน อันดับ 10 อาร์เชอร์หรือเอมิยาชิโร่จากเรื่อง Fate Stay Night 77 คะแนน อันดับ 9 อาโอมิเนะไดกิจากเรื่องคุโรโกะในจืบพลิกสังเวียนบาส 77.5 คะแนน
อันดับ 8 ฮัตโตริเฮจิจากเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนัน
77.8 คะแนน อันดับ 7 แซปเลนโฟจากเรื่องสมรภูมิเขตป้องกันโลหิต 78.2 คะแนน อันดับ 6 ชาลูคันอารุมาจากเรื่องเมใจอลาดินประจนภัย 78.5 คะแนน อันดับ 5 อโตกาลิอโดนิสจากเรื่อง Ensemble Star 80.5 คะแนน อันดับ 4 ไลฮานจากโปเกมอน 81.6 คะแนน อันดับ 3 ฟุรุยะเลจากเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนัน 82.1 คะแนน อันดับ 2 โอคุริคาระจากเรื่องโทเค็นรันบุ 82.9 คะแนน และอันดับ 1 คือเลโอนาคิงสกอร่าจากเรื่อง Twisted Wonderland 85 คะแนน